สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาพระราชทานพระวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้า สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จออกณวังสุโขทัยพระราชทานพระวโรกาสให้นายซานโดซีโปชเอกอัครราชทูตฮังการีประจำประเทศไทยเฝ้าถวายเครื่องอิสริยาภรณ์ฮังการีชั้น Commander's Cross with the Star ของเครื่องอิสริยาภรณ์ชุด Order of Merit สำหรับพระกรณียกิจในการส่งเสริมดนตรีคลาสสิกฮังการีในประเทศไทยซึ่งฮังการียังไม่เคยมอบเครื่องอิสริยาภรณ์ชุด Order of Merit ในชั้น Commander's Cross with the Star หรือชั้นที่สูงกว่าให้แก่บุคคลสัญชาติไทยมาก่อน โอกาสนี้นางสาคามิราบาล่ารองหัวหน้าสำนักงานสถานเอกอัครราชทูตฮังการีประจำประเทศไทยร่วมเฝ้าด้วย
Visited Hungary last August and
เวลา 16:04 น.พระราชทานพระวโรกาสให้นายชองโกรส ปวงเบิฟเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐฝรั่งเศสประจำประเทศไทยเฝ้าในโอกาสเข้ารับหน้าที่โอกาสนี้นางมาริโกะ ปวงเบิฟภริยาเอกอัครราชทูตร่วมเฝ้าด้วย
Au mois de septembre, occupé ici, il y a beaucoup d'activités. Oui, donc <laughs> vous saluer lors du défilé.